マジックタイムトリックじゃない魔法ヒーロー半端ねえぜ記憶をルースもくり込んで希望を救い出せ Love is your night どれきりの運命と愛無茶しても昨日今日明日未来。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เจ็ด Review Toy นะครับ จากที่เราหายกันไปเกือบเดือนนะครับ จากคลิปสุดท้ายก็คือ DX Dark Spark นั่นเองนะฮะ วันนี้เราก็จะกลับมารีวิวคลายเหงาด้วยการรีวิว DX Wizard Ring เซตที่หนึ่งนั่นเองนะครับ Wizard Ring เซตหนึ่งเขาแถมอะไรมาให้เราบ้างนะ ไม่ได้แถมเราเขาให้มานะฮะ ก็คือการ์ดกันบารายซึ่งเอาไว้เล่นกับตู้กันบารายเท่านั้นเล่นกับ Decade Driver ไม่ได้เพราะว่าไม่มีบาร์โค้ดตรงนี้นะฮะนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะแหวนที่เขาให้มามี Connect นะฮะ Connect ก็จะเป็นแหวนที่ใช้เรียกอาวุธนะครับ ต่างๆออกมาจากวงเวทนะฮะก็รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ของวิซาร์ดด้วยนะครับอ่าอันนี้ Sleep นะฮะเป็นแหวนที่ไม่นิยมไม่ใช่ไม่นิยม ไม่แนะนำครับว่าถ้าวีซ่าจะใช้ในการต่อสู้นี่ ผมว่าคงไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเป็นแหวนที่พอนำไปสแกนแล้วเนี่ยจะทำให้หลับไปชั่วขณะหนึ่งนะฮะก็อาจจะโดนพวกแฟนทอมกระทืบได้เลยนะ <laughs> นะครับผมเอาฮากันไปโอเคเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะเนี่ยฮะก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เพราะว่าวีซ่าเนี่ยเราได้พูดไปในคลิป DX Wizard Driver แล้วนะครับโอเคเราเริ่มจาก Connect ก่อนเลยดีกว่านะฮะ กลับด้านปึ๊บอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ เอาใหม่โอเคต่อไป คิว คิวของสลิปนะฮะเอาอีกสักรอบนะครับอ่าก็มีซ้ำให้นะฮะเพราะว่าอาจจะแบบบางคนฟังไม่ชัดหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ซ้ำไปนะครับแถมไปโอเค DX Wizard Ring เซตที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับนะฮะก็ คงจะต้องไปพบกับการรีวิว DX ชิ้นต่อไปนะครับ ผมก็แจ้งในเพจเจ็ด Review Toy ไปแล้วนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้การรีวิว DX Wizard Ring เซตที่หนึ่งก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ウィザ
ウィザードリングで
ーシャバドゥタッチ変身
変身。
フレームフリーズヒーヒーヒーヒ
さらにスタイル変幻自在。
ーウォーターリケンランド
ウィザードリングで魔法を操れ。
フィナーレだ。ルパンチマジックタッチゴー超いいね。キックストライク最高。
デラックスウィザードライバー。
全ての涙を宝石に変えてやるぜ。マジかマジでマジかシャッター。